เครื่อง Internal Bond หรือเครื่องทดสอบความแข็งแรงระหว่างพันธะของเส้นใย ตามมาตรฐาน ISO หนึ่งหกสองหกศูนย์ และ TAPPI T ห้าหกเก้า ตัวเครื่องเป็นหน้าจอทัชสกรีนและมีปุ่มกด ซึ่งง่ายต่อการใช้งาน มีระบบ Automatic Pendulum Return มี Clamp ยึด Base Anvil ด้วยระบบลม เครื่องจะแสดงค่าทางสถิติและสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ สามารถแสดงผลการทดสอบพร้อมกันได้ถึง สาม หน่วย เครื่องเตรียมตัวอย่างสามารถปรับเวลาในการกดตัวอย่างได้ วิธีการเตรียมตัวอย่าง ให้ทำการใส่ตัว Base Anvil และตัว Angle ในการใส่จะต้องวางตัว Base Anvil และตัว Angle ให้เข้าคู่กัน โดยสามารถดูได้จากตัวเลข นำกาวสองหน้าไปติดที่ Base Anvil แล้วนำตัวอย่างไปติด จากนั้นตามด้วยกาวสองหน้าอีกหนึ่งรอบ โดยตัวอย่างจะต้องมีขนาดที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร จากนั้นปิด cover ที่มีตัว Angle อยู่ แล้วเครื่องเตรียมตัวอย่างจะทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จให้ทำการตัดแบ่งชิ้นงาน เมื่อทำการเปิดเครื่อง ตัวเครื่องจะให้ทำการ Zero Calibration จากนั้นทำการเช็ค Compensate Sample Holder หรือการตีตัวเปล่า Zero Calibration คือการทดสอบแบบไม่ใส่ตัว Anvil และ Angle ทำการเช็ค Compensate Sample Holder หรือการตีตัวเปล่า โดยการวาง Anvil และ Angle แบบไม่มีตัวอย่างแล้วทำการทดสอบ เมื่อทำการเช็คทั้งสองขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว เครื่องจะเข้าสู่โหมดการทดสอบ